สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการไกด์ดวงนะครับ รายการที่จะนำทางดวงชะตาตลอดทั้งเดือนของคนทั้ง 12 ราศีกับผมหมอมิ้นดุลทาโร่ครับ และนี่คือการประเดิมใน EP แรกนะครับ เดือนพฤษภาคม มาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าการงาน การเงิน ความรัก ปัญหาคำแนะนำรวมถึงเคล็ดลับการมูที่ถูกต้องของคนแต่ละราศีจะเป็นยังไงบ้าง มาเจอกันครับ ชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่อะไรก็ตามมันไม่แน่ไม่นอนนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาก็ต้องระวังไว้ว่าจะมีออกไปอะไรที่มันกำลังออกไปหรือว่ามันดูแล้วมันจะลงเนี่ยมันก็กำลังจะขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนมีขึ้นมีลงตลอดเวลาแน่ๆในเดือนนี้ของคุณนะครับเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันเอาความแน่นอนอะไรกับมันไม่ได้เลยแล้วมันดันเป็นไพ่ประจำตัวสถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอตลอดทั้งเดือนนี้และอีกในหนึ่งนะครับมันหมายถึงตัวคุณเองด้วยแหละที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนถ้าพูดตรงๆคือผีเข้าผีออกนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองไว้ให้ดีๆนะครับมาดูเรื่องของการเงินและการงานกันหน่อยดีกว่านะครับเรื่องของการเงินไพ่บอกว่าจะมีโชคจากทางไกลหรือถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ยจะมีเงินเข้ามานะครับใครทำงานที่จะต้องมีการเดินทางจะมีเงินเข้ามาจากช่องทางนี้แน่ๆแถมมีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนมีสัญญาณที่ดีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยแต่เข้ามาแล้วอย่างที่บอกมันไม่แน่ไม่นอนไงมีเข้ามาก็มีออกไปนะครับดูเสมือนว่าถ้าเข้ามาเยอะรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับเข้ามาน้อยรายจ่ายก็มากกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นวางแผนการจับจ่ายใช้สอยไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันบ่งบอกว่าเข้ามาก็จริงแต่รายจ่ายมากกว่ารายรับนะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระวังนะครับมาดูในเรื่องของการงานกันหน่อยการงานบ่งบอกว่ามันดีขึ้นกว่าช่วงที่แล้วนะใครเป็นฟรีแลนซ์นะครับมีงานมากเข้ามามากกว่าเดือนที่แล้วแต่ว่าเข้ามาพร้อมกับความเหนื่อยแน่นอนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยนะครับความที่จะต้องทำอะไรด้วยความมานะบากบั่นอุตสาหะที่หนักมากแต่สิ่งที่ดีรู้ไหมคืออะไรคือมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทำงานในบริษัทในออฟฟิศก็จะมีหัวหน้าเนี่ยคอยช่วยเหลือคอย support ได้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนก็ตามก็ยังมีคนช่วยนะครับทำให้คำแนะนำจากไพ่เนี่ยบ่งบอกว่า ก็ถ้ามีปัญหาอะไรมองหานะครับมองหาคนช่วยอย่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวในเดือนนี้นะครับและมันยังบ่งบอกถึงเรื่องของความรักด้วยนะอันนี้เนี่ยความรักบ่งบอกว่าถ้าอยู่มันจะไม่ได้หวานแหววอะไรกันเหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันดีในช่วงนี้แต่ถ้าถามหาความรักโรแมนติกไม่ค่อยจะมีในเดือนนี้แน่ๆนะครับส่วนใครที่กำลังมองว่าเอ๊ะคนนี้จะใช่ไม่ใช่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเพื่อนเพราะฉะนั้นเป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะครับไม่ใช่แฟนแน่นอนก็ต้องพร้อมรับความผิดหวังตรงนี้ไว้ด้วยคนโสดยังโสดต่อไปคนที่ปิ๊งปังใครไว้ดูแล้วยังไม่ได้สานสัมพันธ์ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับอยู่กันเสมือนเพื่อนที่ดีหาความโรแมนติกไม่ค่อยได้ไอ้ไพ่ใบนี้ก็เลยบ่งบอกว่าถ้าอยากจะได้ความโรแมนติกเนี่ยก็สร้างซะสิสร้างความโรแมนติกให้กันสักนิดนึงนะครับมันจะได้ดีขึ้นลองดูนะครับเพิ่มความหวานลงไปส่วนในเรื่องของเสริมดวงยังไงมูแล้วมันถูกทางมูแล้วให้ถูกกับดวงชะตาตัวเองนะครับไพ่ใบแรกมันขึ้นมาชัดเจนครับบ่งบอกถึงมหันตภัยต่างๆภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ทำอะไรไม่ได้ออกไปเลยครับออกไปช่วยเหลือคนที่เขามีความเดือดร้อนจากสภาวะโควิดแบบนี้ถ้าเราพอจะมีศักยภาพเรื่องของการเงินช่วยเงินก็ได้ออกไปแจกอาหารนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยลงแรงก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปในรูปแบบของที่ถูกต้องตามหลักที่แต่ละที่เขากำหนดวางไว้นะครับกักคนไว้ให้ดีๆดูคนไว้ให้ดีๆอย่าให้คนมันออกกันนะครับหรือว่ามีการลงทะเบียนกับภาครัฐอะไรก็ตามแต่ที่แต่ละเขตแต่ละหน่วยเนี่ยเขามีเกณฑ์มีกฎกำหนดเอาไว้นะครับนี่จะเป็นการเสริมดวงเรื่องของปากท้องเรื่องของความสุขของคุณได้อย่างดีเลยภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับราศีของคุณเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนี้คอมเมนต์บอกเราหน่อยก็ได้นะครับหรือมีข้อเสนอแนะมีความคิดเห็นยังไงอยากจะให้เราปรับปรุงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยและอยากจะฝากไว้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเดี๋ยวรายการใหม่ๆของช่อง THE YUK ของเราจะลงมาแล้วจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงรายเดือนนะครับดวงรายสัปดาห์และอีกมากมายที่จะตามมาและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากไว้เช่นเดียวกันนะครับคือที่ Facebook Fanpage ของผมเข้าไปดูได้ครับที่มิ้นลูนทาโร่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับฝากไปกดติดตามนะครับไปกดถูกใจกันไว้และเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทั้งบนหน้าเพจ Facebook แล้วก็ที่ YouTube The YUK แห่งนี้ได้ร่วมสนุกกันนะครับมีทั้งแจกของรางวัลนะครับมีดวงรายวันและอีกเยอะแยะมากมายให้ได้ติดตามกันแน่นอนนะครับและอย่าลืมนะครับรายการไกด์ดวงไกด์เป็นเพียงแค่ผู้นำทางแต่คนที่กำหนดชะตาชีวิตคือตัวของคุณเองแล้วมาเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับระหว่างนี้ดูแล้วเป็นยังไงอย่าลืมกดคอมเมนต์นะครับกด Subscribe กดติดตามและไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ของผมไว้ด้วยลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ